อันดาเรคคอร์ดภูมิใจเสนอ จอมยุทธไม้แก้งขี้ ให้เสียงภาษาไทยโดยสีคันโซจากทีมงานนกกอด นิทานก่อมเรื่องนี้ครับ นี่คือจอมยุทธเด้ เบื้องหลังคนนั้นบ่ธรรมดาเด้แต่ตุ้มบักห้อยขั้น แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มมัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เจีย เซเฮ้ย บอกง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่น้ำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยก็หนีนี่จากปานนั้นยังเว้าน้ำเขาปานพระเอกหนังจีน เออ ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึก วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว เขาก็มันสิวันซ่อนล่ะวะเขากับปาทิบตัวบาทนี่อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเพิ่นแล้วบาทนี่สบายข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว คงจะไม่มีมารอีกแล้วล่ะเพิ่นว่าบ่า บ่ว่าเสาว่าแรงนั่งฝึกล้มปุงล้มปานแล้วอืมอาทาไอ้นุ่มมัดหมอกมัดเมาเอามาใส่เบิด เห็นเขาเฮ็ดจังไดจำมาใส่เบิดทุกอย่างอืม การฝึกมันก็ธรรมดาใส่ไม่ลังเดียวมันก็เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นเรื่อย แต่ป่านนั้นก็ยังว่าหลาบอยู่ หาตักกี่ยกกี่ย่าง เหตุการณ์เหตุงานแล้วก็สวมวิญญาณจอมยุทธคือเก่าชะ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  อาชีพของเราก็ตักขี้ย่างจูดขี้ย่างขายนี่ละ ดาบขี้เมียงก็บ่เคยห่างยักเทียพกเป็นประจำ ประเภทลีลานี่บ่ต้องห่วงถ้าที่เฮ็ดได้ มื้อนั้นเราก็มาหาตักขี้ย่าง เฮ้ เข้มข้นดีจริงๆอะ ว่าแล้วก็ตักขี้ย่าง ขนาดตักขี้ย่างก็ใส่เพลงมวยจอมยุทธที่ ตักแล้วแล้วก็ อะไรวะ เอาละบาทนี่ สร้างว่ามีคนมาเห็นบุนี่ คนมาเห็นเขาก็ดีหัวควนเล่าอยู่ละ ตักขี้ย่างแล้วก็ต้องจูดเด้ จูดให้มันน้ำให้ขี้ย่างให้น้ำยางมันออก จูดแล้วแล้วก็หาฟดใหม่มาที่ ทำการมอดตัวดับไฟมันต่อไป กะว่าให้มันใหม่จักหน่อยพุ่นละ แล้วก็ลีลาอีก ใส่พลังลมปราณแล้ว อ้วเฮ้ยขนตาพ้นเกือบลวก อืมท่านหมาไอ้ขนตากู เอาเฮ็ดไปแล้วอืมแล้วถ้าเจ้าที่เฮ็ดขึ้นพ่อหรอ เนี่ย ดับแล้วบาดนี้ ในที่สุดข้าก็มอดมันได้ ภาษาไฟ ฮ่าฮ่ามันจะมาเก่งกว่าข้าได้ยังไง เพิ่นว่ามันไฟมอดแล้วบานเพราะตะงวกหลังใช่ เนี่ยมึงยังไม่มอดอีกเหรอ เดี๋ยวมึงต้องเจอฝ่ามือ ว้าย อืม นะไปตามกระเยิ่มเล่านั่นละ ไปย่างไปน้ำทางแล้วก็จมก็เว้าไปฝึกวิทยายุทธไป คนเห็นก็เจ้ากับมันใส่ตัวหรอแกล้งตัวบาดติดึกไม่แกล้งขี่ใส่ คาบได้เสย อาวุธลับไปวะเหม็นคือฉี่แต่วะ
อืม
เข้าปากเสยบาดดิฮะ สมกับจอมยุทธอีหลี เงินมึงแล้วแล้วบาดเดียวแต่โอ๊ย